เอามาคืออีช่างแต่งหน้าแท้
อันนี้ยินตลาดตันตองตาวตามเปียง
ดวงมาลา
เป็นยังก็หลงเสียงเงิน
ขอโทษค่ะคืนน้ำรถ
เอาไว้ใช้เรารถเนี่ย
จอดไว้น้ำมูลอะไรยังไม่ได้ล็อกกุญแจอยู่เลย
รถคันใด
คันใดบางนึงไงล่ะ
เอาละเสียงเดียวได้ไหม
ดวงมาลางาปีบรรลมตองเอ็น กวย หมูผางามแจงย้อยเอ็นอวยไปตามลมแม่นบ่ดมกะคงหอมกินมันกระจายฟู
โอ้ย เอ้ยพุ่งไปทั้งอื่นเถิด
ตกถึงตอนข้าวยงข้างไข่นางเดียวอัง นอน เลอนางลดขึ้นพอใจเกิดเมื่อลอย ละคิดไปมาคอยคอยหัวใจต้อยต่ำสวงปานมีดขวางลงคอเสียบหัวลงพื้น ละวันเย็นคืนแสนเก่าแต่เขาตายนี้จากผัวไปกันสวัสดโอป้าคอยให้อยู่ เดียว ละจังแม่นแว่นแลนเกี่ยวหลายเทือหลายหน วัดตะวัน วัดตะวันสงสารหากแม่นพร้อมลิขิตไป ละแม่นที่ตั้งใจได้สุดปืนกระเบือนนวงงามสุดใจคือสิแบกโลกกว้างเอาไว้แม่นบ่วาม
โอ้ยโอ้ยจะไปบนหน้า
ลำเถื่อคือจังกลางมาขวางเสียบอยู่ในคอ ละตั้งตารอคอยเขาหากผ่านหลายปีแล้ว ละจนว่าจังขันคอยจะเล่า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 ก็หาได้ห่วงเข้าปวนก้างไปอ่ะพัดที่ไรบ่ลายเรื่อง จบ
โอ้ยเกือบมันข่อยใจขาดก้อนเจ้า
ไปคือกัดไปก็คือน้ำโลคือกัดแดงเขาลัก เป่าแล้วเป่าแล้วสิเป่าขี้เมียบาน
ที่บ้านพดมันบ้านเจ้า
สิหาผู้เบาแถวนี้ละสู้เอา สวัสดีค่ะผู้ขามีนามว่าท่องเปิด
อ่าฮะ เฮ้ย นางเอกเรื่องนี้ซื้อท้องไข่
เอาไข่ก็เปิดการเดียวกันละ ผู้ขาไม่น่าว่าท่อง ใครเปิด สุมือสุเวนพี่น้องเอ้ยจะเป็นบ่ซืนบ่บางข่อยนี่ห่วงหลายห่วงนะผัวข่อยผัวข่อยไอ้กับพ่อยแล้วตายไปสิบกว่าปีแล้วล่ะพี่น้อง
เอาผัวตายแต่มันก็ต้องขึ้นฮอดเป็นของธรรมดา
จังว่ามีดดีซีซ่อนตายตั้งแต่สิบกว่าปีโจดหมายฉบับเดียวกับบ่สอด
ฟาดตัว
คือแม่นไปสนีบ่ท่านตายน้ำก้นผู้ใดบุญ
เลยบ่มีผู้ส่ง
ขอโทษนะไปสนี
อืม
วังสินวังหนึ่งหันไปอย่างซาลี่
ฮะ
ข่อยไปวัด
เออ
ข่อยซื้อโทรศัพท์มือถือยี่ห้อย่างดีเลยราคาเป็นหมื่นพุ่นอ่ะ
ราคาหมื่น
เออเอาไปให้หลวงพ่อเพื่อจะให้หลวงพ่อซักอนิจจาไปให้แล้วไอ้กระพ้อยเราก็สิได้รับโทรศัพท์ให้เราโทรมาหาข่อยจนมีสิริบ่โทรมาเลย
อืม อืม เจ้าเสียแล้วท่อเขาใส่
โทรเขาเครื่องคู่โบต้า
บ่ท่อเลยจิ
เออไปซ่องเบิ่งได้บ่ไอ้เสียระดำปื้อปื้ออยู่หาหม่องใดที่มีหม่องเลขโซ่ก็บ่มี
มันเป็นน้ำเจ้าแล้ว
อันใด
เจ้าบ่ได้เติมเงินนะมั้ง
คือสิแมน
มันต้องมีเงินตัวโทรศัพท์ต้องโทรได้
เออ เออเออแมนแมนมืออื่น
ต้องเติมเงิน
มืออื่นนี่ข่อยสิไปวัดอีกสิซื้อบัตรเติมเงินไปให้หลวงพ่อ
อืมสิซื้อ
ให้หลวงพ่อฮะ
สิซื้อหลายปานไหน
สามร้อยพุ่นละเนาะจะได้คุยกันโดน
โอ้ยกันสามร้อยบ่ต้องซื้อไปหลวงพ่อ
เอาซื้อไปใส่
ซื้อมาให้ข่อยเนี่ยเดี๋ยวข่อยจะส่งให้
อยากได้
เออ
ตายซะติล่ะ ตายซะข่อยสิส่งให้ดอกไป
โอ้ยบอกทำไม
ผู้สมัญญาของผีแท้ฮะ <laughs> พี่น้องเอ้ยข่อยสินั่งเล่นอยู่นอกซ่านนี่ล่ะถ้าเอื้อแหลมจะข้าวก่อนหามีแนวปรึกษากับเล่า
โอ้ไทยเอ้ย
หาเอื้อยก่อน
เลือพอ กิน บ่เป็นอยู่บ่ได้
อันนั้นก็ใกล้สิตายเลยเด้หันกระได
เอาคือวางสัตว์เลย
เอากินบ่เป็นอยู่บ่ได้ละแม่
โอ้ย
ปีละคนก็อยู่นี่
ก่อนล้ำเขา
ขัดจังหวะ กินบ่เป็นอยู่บ่ได้ หัวใจห่วงแต่น้ำสาวตั้งแต่ข้าวหัวหลังมานั่งสวงเอาเรื่อง เกิดเป็นสายเขาเสียสู่สัตว์ใจคือพ่อแม่ตอนนั้นแม่อายมักน้องสัญญาไว้จือบ่ลืม มาเยือนซึมหายใจสั่นพรสวรรค์เท้าบ่ทรงผมบนสู้ได้ยินงงพอกำเพียงกีดกันจนถึงบ้านนอนปางตาย ใจเสียไว้คิดเห็นหน้าท้องเคยนางเท้าบ่เป็นไป เหตุให้ผมบุญสู้ หวนขี้ลังอดบ่ได้ ท้องเคยสู่อยู่จังได้ อ้อย น้อง ขอบคุณครับ เดินทางเรื่อยๆเหรอครับ
ใกล้สิฮอดไปบักหลา
เอ้าการจังหวัดจะไม่รู้หรือดิเลยครับ
ฮอดแล้วติเนี่ย
ว่าแล้ว
พากูขึ้นทางเฮือนกูอยากกินข้าว
อย่างนี้
เออ แม่ผู้ใดมาโสกันอยู่หน้าบ้านระวังหมากัดเด้อ
เอ้าเจ้าไม่หมาอยู่ติ
อุ้ยหมาข่อยให้คือหยังเนี่ย
กัดคนบ่
อุ้ยกัดทีละเดียวนี่จำแขวมันจังว่าง
ป้าดหมาให้ตัวเนี่ย
เออ
แล้วมันมาแล้วพอมันไม่ใช่
ไป นั่นแชะไว้เอาแล้ว
เอ้ย
เอา เฮ้ยยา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 ย
อะ
เจ้าเป็นหยัง
เป็นหมา
โอ้
จังมาถามอย่างนี้นี่
โอ้ยกูตัวเก๋เบิดกูว่าแม่นางเอกกูเป็นบ้าหมู
โอ้ซักทวนทวนลงมาดิแม่เว้ย
สู
ครับ
กูสินั่งถ่ายอยู่นี่เด้อ
นั่งอยู่นี่แหละครับ
กูปวดฉี่แห้ง
อืม
โอ้ยหาหมอเองเด้อพอเด้อ
ๆไป
บ้า พ่อมาหอดบางนี่หาเป็นที่เงาสถานแต่ยังคำสบายอยู่เดือดสั้นยังน้อง แต่ละมาขวดใส่มาเป็นยังมันน้ามันเด็ดเจ้าหาบ่เมหรือว่าแฟนบอกไอ้ต้องใครสูบประจำหาบ่นั่นนั่นนั่น
อืม
เขาจะได้ไหมไง
ยังล่ะ
ไม่ไง
เอาเอิ้นไม่ไงบ่
ครับ
ไปยังมายังล่ะ
อันเฮียนเรานี่มันเฮียนเป็นไงมันน้าบอกเขา
เออแม่นอยู่ตลาดแต่ว่าเราตายแล้วล่ะไม่ไงวันหน้าน่ะ
อืม
ไม่มันน้าต่อแล้ว
ตายแล้วเฮ็ดบุญหาหลายเทื่อแล้วล่ะ
โอ้ยเกิดดีต้องสุขได้ไม่งี้เจอแซ่จู
เอา
อืม
โหปานคนหูจักกันแต่ฮะนี่
เป็นไง
อันไหนล่ะ
ไม่ไงหัวจักกูสึกว่าต้องไข่บ่ครับ
เอามันสิบ่หูจัก เบิดเงินละนี่มีผู้เดียวนี่ล่ะสิว่าท่องไข่กับแม่นี่ล่ะมีหยังล่ะล่ะมาเก็บเงินค่าสิ้นบ่
อืม <laughs>
นี่บอกท้องไข่
เออนี่ล่ะท่องไข่ล่ะ
เท้า
เอาเท่า
เทา
เท่าจัง้ไหน
เอา
เย็น
เท้า
เท่าจังไหน
เท้า
หนีนะ
เท้า
ไอ้พ่อใหญ่ ว้ายมาเอาลูกเจ้านี้ทำไมมาเอาหนีแล้วเนี่ย
รุ่นนั้นต้องกูใช่ไหม
จะไหนขึ้นมาว่าเท่าเท่าผัวคอยตายตะโดนแล้ว
ไปแล้วกูเกิดมาจื้อบัวบ่ได้บ่
อ๋อเกิดไหมคือผัวบ่ได้พัดว่า
เออ
กูจักบ่ว่าผู้ใดเนี่ย
ผู้ใดก็จะมาว่าผัว
ก็ไอ้คำพรเด้
เอาทีนี้ ยายเจ้าเป็นหยัง
อ่ะ ตกใจก็
ได้ยินชื่อว่าคำพ้อยเจ้าตกใจ
เออ
โอ้ยตกมันตกใจไหมขออยากเห็น
แต่เบิ่งอีก
เออเออ
เอาไหม
เอาไหมเอาไหม
คือบ่นอกบัด มันหูจังหลังสิคือบ่นอกบัดเอา
เอาไหมเอาไหม
ลองว่าไหมดู
กูจักบ่นี่ว่าผู้ใดนี่
ผู้ใดก็จะมาเอิ้นข่อยว่าเป็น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 เมีย เนี่ย อยู่ตรงใจง่าย
กูจักบ่นี่ว่าผู้ใดนี่
ผู้ใดล่ะ
ไอ้คำพร
โอ้พอได้คนเออคอยก็ตกใจน้ำคือกัน โอ
โอ้ย้จุกอีหลีก็ใครโอ้ยจูว่าจุก โอ้ยเอา
แม่นอีหลีซั่นบ่
ก็ไม่อีหลีตัวเนาะ
บ่บ่บ่ข่อยยังบ่เสียดอก คันว่าเจ้าเป็นไอ้คำพ้อยนี่ไม่ข่อยพิสูจน์ได้บ่
เอา
พิสูจน์ยังไงอยู่บ้าน
เอาตะกี้เนี่ยข่อยเคยเอาปูนแดงก้านฟัดตีนไว้อยู่
อืม
โอ้ยนายดินายคนเป็นอย่างขึ้นดื้อขึ้นหลังแท้
บ่ดื้อบ่ลั่นจังได๋เอาคันเจ้าว่าแม่นนี่ให้ข่อยพิสูจน์ได้บ่ล่ะ
นายดีนายจำผัวเจ้าของประเด็นนี่เนาะ
อ้าว
นายดีเนาะไทยลับไหล งามงามคือป่านสั่งงามแต่เนาะอ๋อ
อ้าว โอ้ เฮ้ย โอ้
สั่น ให้เขาพิสูจน์ได้บ่
พิสูจน์ได้เลย
เพราะว่าข่อยเอาปูนแดงกั้นฝาตีนไว้
อืม
คันบ่มีห้อยปูนแดงอยู่ฝาตีนแล้วหนีไกลๆเนาะ
หามึงบอกมันนวลขึ้นยังนั่งเอกเนี่ย
เอา
หัวไหม
มาตูกันได้ให้ข่อยเสียก่อนข่อยจังสิเว้าหวาน
เออเออ
โอ้ตายตาย
โอ้ยมือกูเลือน
เอา
มือก็เห็น
ข้าถุงเข่าบ่
พิสูจน์อะไรมึงนี่นะกุ้งคือ
อ่ะ เบิ้งเบิ้งครับ
มา
โอ้ยเบิ้งคักเบิ้งคักโคตรปั่นแห่งเขาโคตรก็ดีเนี่ย
บ่มีดอกไม้ปูนแดงมีแต่ลายตีนเลยอยู่เนี่ย
อ้าว
ป้าดลายตีนแบบนี้นี่ไปทางหน้าได้ทางย่างเนี่ย
นั่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลายลงมาจังซี่กันถอยหลังนี่บ่ฮอดใจเป็นเด้เนี่ย
โอ้ยถอยหลังกับวิธีผีบงกอยตัวเดียว
อืม
บ่มีทางนี้บ่มี
เออ
เออ
ยังวะ
เอาไปตั้งไหน
ทางนี้ก็บ่มี
เห็นไปอยู่
เบิ่งคักเออ
เปิ ด สนองคนนี้แหม่
เป็นยังไง
คือเก็บเสียงได้ดีแต่ว่า
เอาผู้วางสั่น
มันแตกก็เหิงเลยคือบ่ดัง
โอ้ยจนน้องแตกมันบ่ดังดอก
ตีแตก บ่มีเด้อนี่น้ำตีนบ่มีเลย
นี่ เอาไปสูดเบิ่ง
ไม่ยังไง
หาเบิ่งราคาก่อน
เออเออ
โอ้ย
รีบไปอยู่หม่องใดแล้ว น้ำคอน้ำข้างน้ำปากน้ำอุ้ยในหูดังก็บ่มี
หามึงยังหูหนังมันมีดอกมี
นี่หยัง
มีแต่หัวบ่หอยจูบ
เห็นบ่อยู่
ไปหาเบิ่งแล้วบ่มีดอกในสู่ส่วน
มึงหาคักไป
ท้องไข่นะบ่ตั้งใจเบิ่งไอ้แม่
บ่ตั้งใจจะได้ขอที่บังคับไปเนี่ย
ยายยายเจ้าต้องคิดบ่คักว่าหม่องใดที่บ่ทันได้เบิ่ง
เออเหลือ
มันต้องมีไหม
เหลืออยู่หม่องนึง
ไหน
คันแม่นไอ้คำไพ่นี่ให้มาพิสูจน์ในเหลือหม่องเดียวหรอกคันบ่มีหนีไกลๆเด้อ
หยัง
กองก้นขึ้นให้เบิ่งแน่
อิหยังก็
กองก้น
กล่องก้น
เออ
เออ
บ่ฮู้จักก็ยังว่ากองก้น
ได้เลย
อ๋อ
เอามื้อนี้วันหยังก่อน
วันพฤหัส
วันนี้คือว่าวันพุธ
ไปมา
เนี่ยพุธพะนะ
โอ้
หามึง
โต
ตดกู
จักแล้ว
เฮ้ย
พุธพะนะ
เห็นไปอยู่
มันคือหลวมในแท้สีแดงๆน่ะ
แสดงว่าเห็นแล้ว
โอ้ยมันหลวมเข้าในแม่บาดนี่แม่นี่หลีไอ้กระไฟ
เดี๋ยวบนรถกัน
ไอ้กระไฟ
โอ้ย
ไอ้กระไฟ
มัน
ไอ้กระไฟ
มัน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 กัน
เอาไปเห็นบางแดงๆเนาะไอ้กระไฟจะมาเกิดมาอีหลีตีไอ้กระไฟอ่ะ
เงินก็คือ
เออก็มันเป็นว่าฝันมันจะเป็นความจริง ไอ้กระไฟ ไอ้เอาหัว
ผลสุดท้ายก็เลยสมดังปรารถนาของคำพ้อย
ข้าพ่อไอ้แต่เจ้าตายนี่นา กลับขึ้นมาเหม็นขี้เตา
เวียนมึงเอ้ย
เป็นอย่างนี้เนี่ย
ไอ้เจ้าไปกอดขัดกอดเนี่ยประเดี๋ยวจะไปดมมองนั่นไหมเนาะ
มันเหม็นข้าแต่ขี้เตา
อีหมามึงมันโมเมนกี่โต้
ไม่ยัง
ชุดกูไม่ได้ซัก
โอ้
ตัวที่เป็นอับอับละ
เอาไปเอาไป
ข้าพ่อไอ้แต่เจ้าตายนี่นาหลายปีมาน้องเป็น
โอ้ ไม่ยัง
สะอื่นแปดสั้น
โอ้ จะฉีดไหลไม่เยอะจะฉีดไหลสัตว์เลยบอก
นางเอกเขาเสียงดี
โอ้
ห้องตาเด่นต่อฟ้าจนเป็นเงางวลพลัง เป็นอ่างเอาเอาเป็นเงาเงางอมงอมเป็นตมตมตอมตอมตอมและทมบม บี
โอ้ อันหมอลำหมอลำหมอลำ
เป็นอย่างงอ
อัน
เอินเป็นอย่างเงิน
ไม่ยังน้อง โปต้องรับอะไรดอกมองนี่นั่น
เจ้าสิมาอยากน้ำน้ำไข่ก็รอกันเดียวเดียว
อันบทบาทดีมากบทบาทดีมากล่ำเสียงดีมากแต่ว่าการล่ำมันล่ำบ่ถึง
ว่าถึงมองไหนอยู่
ผิดอักขระ
จะได้จังหวัดจังสัน
อันตองตมตมตอมตอมมันเจ้าเจ้าต้องว่าตรมตรมตรอมตรอม
ว่าจัง โอ
มึมีดอกบ้านไหนอันร่ำมันมีรอเรือนี่
้
ลำให้มันถึง
ลำคือลำ
ลำให้มันถึงลำมันถึง
โอ้ยแต่มันยาก
ยกำลังจะได้อัตรสน้ำตากูเลยหยุดซ้ำบัด
เอาเอา
ลำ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 มันถึง
เอาใจเอาใจ
เดี๋ยว
ไม่ยังเลย
เดี๋ยว
บีบน้ำตาก่อน
นั่น
เบอร์ใจตกตก
เป็นอ่างอ่างเอาเอาเป็นเงาเงางอมงอมเป็นตรมตรมตรอมตรอมกอมระทมบมบรี
โอ้ย
หามึงกูว่ามันมวยหาเพียววะ
ผมมันยังจะหันคักเลยเถอะเห็นมาหันกระไร
เจ้าที่สะท้อนเจียงเรืองปลานเปลลจิลีมันตระวิยังเอาจนเคลลเราบ่อยากเคล
โอ้ยทำไมมันรับไป
อะไร
จนว่าดวงจิลไว้ว่าสังขารยืนอยู่ใต้เบ้าเหวเกิดแต่คิ้ววินเคล
อะไร เสื้อก็
นอนตะแคงลงมาสบายเวลเสี
โอ้ย
จะบริจาค
เสียละหลายกับพ่อจะมาเกิดใหม่อีหลีสิ
พระไกรเอ็นบุญอาจจะเวรัง
บุญหาหลายเทื่อแล้ว
เอ อีท้องไข่นี่ มันอาบน้ำให้หมาฝรั่งบ่เนาะ
มันมาเป็นเกิดที่มันมาเกิดใหม่เป็นคนโบราณเป็นเก่าไง
โอ้ย
อ๋อแต่อีหลีตัวเนาะ
คนตัวนี้บ่แม่นมาอาบน้ำให้หมาตัวนี้แม่
แต่ย้อนต้องใคร
ไข่
ถ้าบุญหาอาจจะมาเกิด
ไข่ ท้องไข่
อย่าทิ้งไป
อีไทยของ
ท้องไข่
บอดีบอดีใจเย็นเย็นใจเย็น
อีหายั่วสิ โอ้ย
อ้าว
ไม่เอา
มึงตายที่
ว่าไงลูก
ไม่เอา
ลิงขึ้นเฮือน
ใช่ละใช่ละลิ้นใช่ละใช่ใช่
ลิงคนไงขึ้นเฮือน
ใช่ละใช่ลิ้นใช่ละ
นี่แหละก็บอย
ฮะ
ลิงคนไงขึ้นเฮือน
ลิงอยู่ใส่
นี่ถือเสียง
อีมึงอีปอบมึงกูตัวกูตัวกูตัวกูกูกูตัวกูตัวกูตัว
โอ้
แต่ไหนจะมาลิงว่าข้างนี่
โอ้ยขอยฟังน้ำตาขอยเบิ่งบ่กักขอยว่าแม่นผู้ใดบ่ได้แต่มันเจ้าสิเอื้อย
โอ้ยมึงมาหนักสิ
หนักแล้วเนาะ
นักขี้แมงวันแม่
โอ้
ไอ้เจ้าไปจังไหนมาจังไหน
อุ้ย มึงจะได้มึงเฒ่าจะตายแล้วจะได้ไปอีซีอิมซิมน้ำผู้ใดนั่นนะ
เอาผัวข่อยผัวข่อย
แขกตั้งหน้าขาตั้งเรามึงไปอีซีอิมซิมน้ำใดจะไหนเฮ็ดแบบนี้หมายความว่าจะไหนมึงบ่อายคนที่มึงบ่อายก็ยังกูอายได้เป็นอีนี่มาสร้างเฮ็ดแต่อีนี่มาสร้างเป็นแต่อีอันนี้
ผัวข่อยแล้วมาเกิดทำไมไอ้คำพ้อย
มาว่า ฮะ
ผัวข่อยไอ้คำพ้อย
ผัวมึงใส่ผัวมึงตายแต่หาโคกแล้วถ้าบุญหาจะทุกข์ย้อนแล้วมึงเอาหยังมาเบ้าบาดเนี่ย
เอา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 เจ้ากระเบื้องคักๆนี่เป็นหยังฮะน่ะ
ฮะ อุ้ยคือตัวละ
นั่น
อุ้ย มาเกิดไหม เอา
เอาเอาเอาจังไหนน้องเคยเอิ้นน่ะเบา
เอา เอานะเบา
นั่น
เอ้ย
ตายมาเกิดไหมคือคือผู้ให้แต่เอานะเบาปากกับกว้างกว่าเก่า
ผู้งามผู้งามผู้งาม
ผู้งามกว่าเก่าแท้ มากับไผละเพิ่น
มันก็อีพ่อตลบเป้า
มีพออยู่
นี่
เล่าอยู่ใสล่ะ
น่ะไปเอิ้นเราเนี่ยเราไม่ซื้ออยู่ได้ซื้อมันมัน
ที่คนก็มีซื้อธรรมดาแล้วซื้อบ้างไหน
พ่อนี่จู
พญาจู
อืม
มีแม่บ่ล่ะ
นี่ซื้อวันนี้ไงผู้
จะของเลย
บุญสู้
ห่วยเนี่ยนี่ไม่ได้สระอูแต่ว่าพญาจูไม่ใช่ผู้บุญสู้อยู่บ้านห้วยขี้หนูตี
บาทวงค่า
ไปเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านห้วยขี้หนูเด้อ
ไปเอิ้นเรามา
เราอยู่ไสล่ะ
แล้วมากินเขาได้ยัย
นั่นน่ะ
ป้านั่งอยู่รอบประตู แกขี้หูว่านี่ พญาจูพญาจูพญาจูขึ้นมาตั้งเงี้ยหาหมูตู
เอา
ที่มาที่พากินเขากับปนปะทูคำว่าอยากปะทูผ้าปิ้งหนูคำว่าอยากปิ้งหนูที่ผ้าปนปูหิมะพญาจู
เมื่อไหร่ก็กินแตะปิ้งหนูปิ้งหนูกินแตะป่นปูกูกินดูดูกูอยากจะส่งหมู
สมหมูก็มีอยู่แต่ว่ามันหังสูง
ไม่คือว่าเอาไว้ในตู้
หมูไข่บ่มีตู้บ่ท่านมีเงินซื้อตู้
ไม่คือว่ามายืมน้ำกู
ว่ากี่ขั้นเป็นหนี้เงินกู้
ไม่คิดสักนั่นละสู เออนี่ดิเฮือนสู
แม่นละพ่อใหญ่จู
หัวขันใดคือเป็นตะปูเถอะ
มาผูจะไหนมาถึงฝนดูมันก็เลยผู
โอ้เป็นสารนี่ให้เป็นตะลู
มารู้ดอกพ่อยังจูแป้นไม่ดู
ห่วยเอามาตาใส่ละสู
ซื้อมาแต่น้องบัวลำพู
ห่วย คือว่าตอกตะปู
มันตอกตะปูว่าอยู่มันมีแต่หู
เฮ้ย จังน้อยนี่ แม่งอดก็มาอยู่
ว่าแต่แม่งอดแล้วจังน้อยก็มีหอดงู
เอ้า กูก็ตื่นมันกูย่านมันผูก
อุ้ย
ไม่
เกิดยังละครูนี่
โอ้ยเกิดกู
ว่ามันเกิดข่อยว่าแม่ติพ่อใหญ่จู
เอ้าเกิดเมื่อกี้ไหนกูซื้อเฉพาะกู
คือว่าซื้อมาข่อยน้ำจะคู่
ว้า
เอ้ากูซื้อเฉพาะกูอย่าเบ้าดู ตบหู
โทษนะพ่อได้จูข่อยบ่ฮู้
บ่หูอะไรจะเบ้าดู
เอ้า
ว้ายเดี๋ยวพวกมันโดนปากมึงสิว่าคือปากหมู
เอาล่ะมึงรู้กูว่าสู้ ทางมากู
เบ้าหยังละปากเจ้าของเป็นมวยตู้
โอ้ย
ว้าย
นี่แหละมวยมาจากปางกู
ใส่ลูกให้กู
นี่แหละนั่งกลมกูสู้อยู่นี่
สวัสดีค่ะพ่อปู
เอ้า สบายดีไหมยู
อ้าว
ไม่รู้หยังอีก
ไม่หยังไม่อยู่
เอาไม่ยาหันละ
เอาทุกวันยา
มันบ่มีสระอู บักสู
อย่างนี้ปู
เนี่ย
อ๋อ
ใส่ลูกให้กู
นี่ละนี่ละนี่ละ
โอ้การเอาเมียอยู่สอบต้องหาเบิ่งผู้มันดีหาผู้มีศีลธรรมบ่เสียมซึมลืมเนื้อจังค่อยเป็นเมียแท้บ่ยิ่งเสียยิ่งเป่ายิ่งพวกน้องแท้สาแล้วจังค่อยเอาคำโบราณเป็นเราบอกผู้ยิ่งใส่คำหัวยิ่งบ่ควรเป็นถามอีกของของกันบ่ปัญหาจะฝันพอฝันบ่พอจะฝันตื่นทักเราคือเหมือนเราแม่มันสิว่าความใช่เปล่า
เจ้าก็ว่าเป็นจะว่าจ้าคนอยู่แต่ฟอดใส่โทษไว้
เป็นให้โทษไว้
สิซ่าอย่างแต่ฟอดใส่เราอยู่บ้านข่อยฟอดใส่หอดท่อนี่กันแทง
เอาเป็นยังไงจะไม่ฟอดจะเท่านี้กับแสง
พ่อกูตายเนี่ย เอากัน หกหกแปดเออเอาด้วยลายด้วยโต๊ะพ่อ
ไม่อย่างไร
บอกเลขมันหกหกแปด
บักสู มึงเสียวอีหลีติเนี่ย
เอา
จังได้ลูกกระสอบแล้ววะ
เอาเอาแล้วไม่เห็นกันจังสิละเอารถปู
เป็นตายให้ดีจังไหนก็เสียว
เอา
ครับ
เอากันเสียวอีหลีกับพอบ่ห่ามดอก
ค่ะ
แต่ว่าบวชให้พอสักคน
บวชไผไป
บวชบักสู
บวชจังได้คนผู้ใหญ่ผู้เตะสิเบิดน้ำตาลสามปีผู้ดี
เอามันว่ามันบวชบักอือบักแตงนี่ด้วย
บวชแบบไรสนาที
ว้ายที่แม่มันไหนกูก็ว่าท่านบวช
เขาที่ตายทางแม่ไม่รู้จะมาบวช
ฮะกูถ้าบวชอยู่แม่มึงไว้ บักสู
ครับ
เอาอีหลีสิ
เอาอีพอ
อ่ะอันเอาอีหลีกับบวชสักวันเนาะบักหลาเนาะ
บวชแต่ว่าต้องเฮ็ดให้มันสมหน้าสมตา
อัตมาต้องให้พ่อเยซาลีเป็นประธาน
เอออันสิบวชสิบวชอยู่นี่มันดิบวชที่นี่มันบ่
บวชอยู่ไหน
ไอ้พญาชานีเป็นประธานกูดินั่นยิง
เจ้าจะเฮ้เฮ้เฮ้แล้วยิง
เก๋บอกว่า
เจ้าไปเอาหัวมา
ฮะ
ไปเอาหัวมา
เอามาให้ยัง
เอาแค่กล่องบวชเนาะต้องมีครบตัว
เหรอ
เออครบกล่องบวชก็ต้องมีบทตัวแนวตัว
เอา
เออ เออใส่งานเนาะ
อ๋อ
ไม่ยัง
ต้องมีงาน แนวนั้นวะ
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้ยิ่งจูงกล้วยบัดนี้
ไปกับมาร่วมงาน
นักร้องก็มาพอดีเอาบ่ม่วนบัดเนี่ย
ควายบักตู้ควายบักตู้ควายบักตู้ควายควายบักตู้ ควายบักตู้คู่นาคู่ไร่คู่คนไทยมาหลายร้อยปีช่วยชาวนาทำนาปลดหนี้แต่ไม่มีใครเคยหัวตาพากันไปดูหมี Panda เพราะหน้าตามันน่ารักดี
ใครต่อใครก็ไปดูหมีเลยไม่มีใครดูควายคิดขึ้นมาแล้วน้ำตาควายไหลคนไม่ดูควายเขาไปดูหมี โถ น่าสงสารเนาะดำก็ดำใครเขาจะมาสนใจเองเนาะควายเอ้ย
ควายบักตู้ตัวผู้เลี้ยงง่ายอันยอดไผ่มันก็กินไม่เป็นเช้าจนเย็นหาเลาะเล็มหญ้าแต่หมี Panda หาเล็มยอดไผ่คนไปซื้อบัตรดูมากมายแต่ว่าควายใครซื้อบัตรดู
น่ารู้โตนควายบักตู้ไม่มีคนดูมีแต่คนคอยด่าใครงี่เง่าใครโง่เซ่อซ่าเขาก็ด่าว่าโง่เหมือนควาย ก็มีแต่โรงเรียนสอนคนไม่มีโรงเรียนสอนควายมันจะไปโง่ได้ยังไงเนาะควายเอ้ย
หมี Panda จากแผ่นดินใหญ่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีแต่จริงๆคนชอบดูหมีแต่ไม่มีคนชอบดูควายควายบักตู้สัตว์คู่คนไทยแต่คนไทยกลับไม่ใยดี
ไม่รักควายควายก็ไม่ว่าขอก้มหน้ารับกรรมชาตินี้แม้นชาติหน้าเกิดใหม่อีกทีขอเกิดเป็นหมีเป็นหมี Panda เออจะได้ไปเที่ยวเชียงใหม่แต่เขาเบิ่งอยู่แต่ทุ่งนาแถวโคราชเบื่อจะตายอยู่แล้วนี่ ควายเอ้ย
ควายบักตู้ควายบักตู้ควายบักตู้ควายควายบักตู้ ควายบักตู้ตัวผู้เลี้ยงง่ายอันยอดไผ่มันก็กินไม่เป็นเช้าจนเย็นหาเลาะเล็มหญ้าแต่หมี Panda หาเล็มยอดไผ่คนไปซื้อบัตรดูมากมายแต่ว่าควายใครซื้อบัตรดู
น่ารู้โตนควายบักตู้ไม่มีคนดูมีแต่คนคอยด่าใครงี่เง่าใครโง่เซ่อซ่าเขาก็ด่าว่าโง่เหมือนควายอย่าเสียใจไปเลยลูกเดี๋ยวพ่อจะขายควาย ขายนาส่งควายเรียนเองเมื่อไหร่จะจบกับเขาจะดีเนาะ
Panda จาก
แผ่นดินใหญ่ เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี แปลกจริงๆคนชอบดูหมี แต่ไม่มีใครชอบดูควาย ควายบักตู้สัตว์คู่คนไทย แต่คนไทยกลับไม่ใยดี
ไม่รักควายควายก็ไม่ว่า ขอก้มหน้ารับกรรมชาตินี้ แม้นชาติหน้าเกิดใหม่อีกที ขอเกิดเป็นหมี เป็นหมี Panda สาธุให้ได้เกิดเป็นหมี Panda เด้อหมีควายไม่เอานะ ควายเอ้ย
ควายบักตู้ควายบักตู้ควายบักตู้ควายควายบักตู้
ควายบักตู้
ควายบักตู้อยู่ในชุดไว้ชลาขาหลอก
ครับ
ควายจะได้มันคือเต่าเถอะฉันเอง
เธอใส่
เอ้ยเบิ้งหนา
เจ้าสิเฮ็ดอย่างเดียวดิ
จะเบิ้งหนามัน
เบิ่งหน้า
เออจะเบิ้งหนามันผู้ใดเป็นควายเถอะนี่
ไม่เขาก็ท่านได้ขืนต้นนั้น
โอ้ยว่าเป็นผู้ใดเป็นควาย
เป็นเจ้าเป็นจ้าโป่งเลย ไปไปเอาหมีเข้าไปเอาหมีเข้าไป